Unboxing กันครับวันนี้กับ Mizuno Origami Pack คอลเลคชันล่าสุดจากทาง Mizuno ครับ วันนี้เราจัดให้ทั้ง 2 คู่เลยนะครับ ทั้ง Neo 3 และ Neo Beta 3 ครับ มาดูตัว Beta ก่อนครับเจ้า Beta 3 ตรงนี้คุณภาพยังคับแก้วเหมือนเดิมครับ ชุดพื้นที่ยอดเยี่ยมนะครับ กับหนังจิงโจ้นิ่มๆ แบบนี้ มาพร้อมกับดีไซน์ของ Origami Concept ซึ่งคอนเซปต์นี้เคยมีตอนปี 2016 นะครับ เจ้าตัวนั้นก็ถือว่าหายากเลยทีเดียวสำหรับเจ้าตัวนี้ Morelia Neo 3 ครับ ก็จะเป็นเหมือนตัว Neo 3 ปกติทั้งหมดครับ เดี๋ยวมาดูลายกันชัดๆนะครับ Origami Concept นี้มาจากศิลปะในการพับนกกระเรียนของชาวญี่ปุ่น ซึ่งสื่อถึงสันติภาพและความมงคลเป็นอย่างดี มาดูความแตกต่างของ 2 รุ่นนี้กันครับ จุดแรกที่ลิ้นรองเท้านะครับถ้าจะกระชับ Neo จะยืดหยุ่นกว่า ส่วนหนังด้านหลัง Neo จะนิ่มกว่าครับ Beta จะด้านๆ แผ่นรองเท้าสีต่างกันนิดหน่อยครับส่วนพื้นนี่ชุดเดียวกันเลยครับ ที่ผมมาลองใส่ Neo 3 กันนะครับ On feet ประมาณนี้ครับ ลายไม่เหมือนใครแน่นอน กระชับใส่สบาย ตัว Beta 3 9,500 Neo 3 8,900 100 ปุ่มชื่อรุ่นซาร่านะครับ 5,900 บาท ซื้อจากอารีครับช้าหมดนะ